กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา Channel โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่นายนภาคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยพบพ้อกันมื้อนี้แม่นายนภาก็เดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดย สาวโสดผู้นี้เนาะเป็นสาวโสดหน้าใหม่เปิดใจหาคนคุยพี่น้องเอ้ยโดย จึงชื่อเสียงเรียงนามอายุอานามของน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะโดยเฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเข้าไปโอ้ไปลมกับทางน้องเพิ่นเลยเนาะก็สิไปถามจุดประสงค์ที่น้องเพิ่นออกมาเปิดใจ เปิดใจแบบใดเนาะพี่น้อง เปิดใจแบบว่าหาคนโอ้คนลมบ่เปิดใจอยากมีแฟนหรือว่า เปิดใจอยากมีคู่ชีวิตเนาะ โดยสิเป็นจั่งใดนั่นก็เข้าไปโอ้ไปลมพร้อมกันกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสิคนแหละพี่น้องเอ้ยก่อนเข้าไปเบิ่งไปส้มกับผักพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อเนาะ โดยถ้าหากว่าแม่นายนภาเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูหรือเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะ โดยเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดกันเลยเนาะ โดยสบายดีเด้อ
โดย สบายดี
โดยชื่อจังใดเนาะ
ຊື່โพด
โดยอายุจักปีแล้ว
18
อายุ18ปีเนาะ ปัจจุบันนี้ยังเรียนอยู่บ่
บ่ได้เรียน
โดย น้องเรียนฮอดห้องปใด
ป.5
เรียนฮอดห้องป.5เนาะ
โดย
น้องคือบ่เรียนต่อล่ะ
บ่มีเงินส่งเรียนต่อ
โอ้ โดยทางครอบครัวน้องบ่มี อันทุนส่งเรียนต่อเนาะ
โดย
โดย แต่ทางน้องเองนี่ มีความฝันอยากเป็นหยังสมมุติว่าเรียนจบอะนะ
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอเนาะ
โดย
โดย ความฝันก็บ่เป็นจริงญ้อนว่าครอบครัวบ่สามารถส่งได้เนาะ
โดย
โดยสถานะครอบครัวของน้องนี่อยู่ในระดับใดเนาะ
ระดับแบบจนแรง แบบบ่มีไร่บ่มีนาเลย
โอ้ คือเจ้านี่บ่มีนา
โดย
โดยแล้วข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ากินใจซะ
หาอันขอเอานำบ้านนี่แหละ ขอเอานำเพิ่น หา
โดย
แบบหน่อไม้แบบกบเขียดหาไปแลกเขา
โอ้ แบบเอาเป็นสิ่งของแนวอยู่แนวกินไปแลกเพิ่นเนาะ
โดย
โดย คือเจ้าอันเฮ็ดแบบนี้มาจักปีแล้ว
หลายปีกว่าแล้ว
หลายปีแล้วคือไร่นานี่บ่มีตั้งแต่กี้บ่หรือว่าเคยมีอยู่
เคยมีแต่พ่อกับแม่ปะกันแล้วเพิ่นขาย
โอ้โดยเพิ่นขายไร่ขายนาเนาะ
โดย
จักปีแล้วน้องล่ะ
ประมาณ3 ปีนี่แหละ
5 ปีบ่คือได้ยินแว่วๆทางนั้นเพิ่นว่าห้าเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็จำบ่ได้พี่น้องเอ้ยโดยและทั้งครอบครัวของน้องนี่อยู่กันจักคน
หกคน
หกคนเจ้าเป็นคนที่เท่าใด
คนที่สุดท้ายเลย
แสดงว่าเป็นลูกหล้าเนาะ
โดย
โดยและปัจจุบันนี้ยังอยู่นำกันเบิดคุคนบ่
บ่เพิ่นไปเฮ็ดงานเบิดแหละ
เพิ่นไปเฮ็ดงานเบิด
โดย
โดยมีแต่เจ้ากับแม่บ่
โดย
โดยมื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นไปทางใดคือบ่เห็น
เพิ่นไปเบิ่งผัวเพิ่นแหละ
โอ้คือทางแม่นี่ก็ได้สร้างครอบครัวใหม่แล้ว
โดย
โดยบัดนี้น้องนี่โสดบ่
โสด
โดยเคยลมบ่าวมาก่อนบ่
บ่เคย
ยังบ่ทันเคยมีผู้บ่าวจักเทื่อ
โดย
โดยและในมื้อนี้คือน้องนี่เองนี่ก็ออกมาเปิดใจ
โดย
โดยเปิดใจหาคนโอ้คนลม
โดย
หรือว่าหาคู่สร้างคู่สาคู่ชีวิต
โดย
บ่น้องเปิดใจแบบใดนะ
แบบคุยกันไปก่อน
อ๋อคุยกันไปก่อนเนาะคันก็แสดงว่าเปิดใจหาคนโอ้คนลมเนาะ
โดย
โดยคุยกันไปแล้วถูกใจก็อาจจะสานต่อเนาะ
โดย
โดยและทางน้องนี่มักผู้บ่าวแบบใดประเภทรูปร่างหน้าตาว่าซั่นซะ
แบบใดก็ได้เบิด บ่ได้นำหน้าตา
บ่ได้จำกัดเนาะ
ขอแค่เพิ่นเลี้ยงดูเราได้
โอ้โดยขอเพียงจริงใจเนาะโดยเรื่องอายุอานามเพิ่นนี่น้องล่ะ
20ไปหาถึง40
โดยอายุ20หา40เนาะ
โดย
เรื่องประเทศนี่เด้
ประเทศใดก็ได้
ประเทศใดก็ได้เนาะ
โดย
โดยบ่ว่าจะเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศน้องเพิ่นก็ลมได้เนาะขอเพียงแต่จริงใจแล้วก็พร้อม
แม่น
support พร้อมดูแลว่าซั่นซะเนาะน้องล่ะ
โดย โดย
โดยปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังจ๊ะ
หาตัดอ้อยรับจ้างแหละ
หาตัดอ้อรับจ้าง
โดย
โดยมื้อนี้บ่ได้ไปบ่ล่ะ
บ่ได้ไป
เพิ่นให้อันแบบใดตัดอ้อยนะ
แบบมัดละพันนั่นแหละ
มัดละพัน
โดย
โอ้เฮ็ดมัดใหญ่เติบบ่
ก็ใช้12ลำน่ะ
ป๊ามัดละพัน12ลำเนาะพี่น้องก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรเนาะมื้อหนึ่งนี่น้องได้ประมาณจักพัน
โดย ด้าม50-60นี่แหละ
ประมาณ50-60โอ้ก็ถือว่าเก่งเลยเนาะเพราะว่ามัดละพันก็12ลำเนาะ
โดย
โดยอ้อยที่น้องไปตัดได้เป็นอ้อยสดบ่หรือว่าอ้อยไผไหม้
อ้อยสด
โอ้โดยมันบ่บาดมือเราบ่นะ
บ้านนั่นแหละ
แต่ก็เนาะทางน้องเองก็ได้ใส่ถุงมืออยู่บ่
บ่ได้ใช้ บ่มีเงินซื้อ
อ๋อมันมือบ่สอยบ่อันนั้นเบิดบ่นะ
เบิดแล้วบาดเบิดแล้วมาอาบน้ำมันแสบ
แม่นเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าอ้อยสดๆเด้เวลาเราตัดเราหยังก็ใบมันได้คมซับโดยอันแต่ละมื้อนี่ก็คือไปตัดอ้อยเป็นรายได้เนาะ
โดย
โดยนอกจากตัดอ้อยนี่เจ้าเฮ็ดหยังอีกบ่
เพิ่นจ้างหยังก็เฮ็ด
โอ้
คันเราเฮ็ดได้ ตัวใดเราเฮ็ดบ่ได้เราก็บ่เฮ็ด
โดย โดย <coughs> และเรื่องแนวอยู่แนวกินแต่ละมื้อกินกับหยังหั้นน่ะ
หาแนวกินธรรมชาติแบบกบเขียดนี่แหละ
โอ้โดยก็คือว่าแหล้วเราบ่มีเนาะไปก็พอได้อยู่บ่ล่ะ
โดย พอได้อยู่
โดยและเนาะสมมุติว่ามีหนุ่มๆที่ว่าเห็นคลิปเจ้าแล้วเพิ่นถูกใจถูกชะตาอยากโอ้อยากลมกับทางน้องนี่น้องมีช่องทางติดต่ออยู่บ่
มี
โดยน้องเล่นเฟซบ่หรือเล่น LINE
เล่นเฟซ
เล่นเฟซเนาะโดยและทางน้องเองนี่สะดวกแจกช่องทางติดต่อทางคลิปเลยบ่เนาะ
สะดวก
โดยชื่ออั่นเฟซน้องจั่งใดเกาะ
ชื่อเตี้ยเตี้ย
เตี้ยเตี้ย
โดย
โดยติดกันเลยบ่หรือว่าเว้นวรรค
เว้นว่าง ตัวไทย
เป็นภาษาไทยเนาะ
โดย
โดยก็ฝากถึงหนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากโอ้อยากลมกับทางน้องเพิ่นก็สามารถ add เฟซเข้ามาหาน้องเพิ่นได้เนาะชื่อเฟซแนวใดก็นางย้ำอีกทีหนึ่ง
โดย เตี้ยเตี้ย
โดยเตี้ยสาม
เตี้ยสอง
เตี้ยสองเนาะ
โดย
แล้วก็เตี้ยแล้วก็เว้นวรรคโดยก็คือทางเจ้านี่ก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่อั่นเขตอื่นอยู่บ่ทางไกลบ้านหรือว่าไปไทย
บ่เคย
บ่ทันเคยไป
โดย เพราะว่าต้องอยู่เบิ่งแม่
โอ้โดยอ้าวเพิ่นไปมีครอบครัวใหม่นี่เพิ่นก็ยังอยู่เรือนหลังเดียวกับเจ้าบ่
โดย
เพิ่นก็อยู่นี้โดย <coughs> แต่สมมุติว่านั่นคือไปไทยไปหยังนี่ก็คันบ่มีภาระหยังเจ้าก็คิดอยากไปอยู่บ่
ก็คิดอยู่
โดย
หันเด้บักอันนี้อีกแล้ว
แล้วสมมุติว่า มีทุนมีหยังแหละเจ้าสิไปได้บ่ไปไทย
ก็ได้
ไปได้ ไผสิอยู่นำแม่เจ้าบัดนี้
หลาน
ยังมีหลานอีก
โดย
โอ้หลานนี่ก็อายุจักปีแล้ว
7-8 ปีนี่แหละ
ประมาณ7-8 ปีเนาะ ก็เพิ่นก็คือสิยังเฮ็ดเวียกเรือนชานยังบ่เป็นติ
เราก็ให้เพิ่นอายุ12 ปีพู้นเราจั่งไป
โอ้โดยก็คือบ่ได้พร้อมไปในช่วงนี้เนาะ
โดย
โดยทั้งแม่เจ้านี่ก็เฒ่าเติบแล้วบ่
เติบแล้ว
อายุประมาณจักปีล่ะ
50 กว่าๆแล้ว
ประมาณ50กว่าๆเนาะก็แสดงว่ายังบ่เฒ่าบ่ได้เดะ50ปลาย แล้วว่าเพิ่นก็แข็งแรงดีอยู่บ่ เป็น
เพิ่นก็แข็งแรงดีอยู่ บางทีเพิ่นเป็นก็เป็น
ย้านว่าเป็นโรคประจำย้านว่ามีโรคประจำตัวอิหยังเพิ่นบ่ได้เป็นบ่
เป็น
โอ้โดยเพิ่นเป็นโรคหยังล่ะ
โรคหืด
ฮะ
โรคหืด
เป็นหืดเนาะ โอ้โดย เพิ่นก็เคยไปปิ้นไปปัว มาแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
เคยอยู่แต่มันบ่เซา
โอ้โดยไปหลายหม้องหลายบ่อนแล้วบ่นะ
ไปหลายบ่อนแล้ว หากมันบ่เซาจักเทื่อ
โอ้โดยเนาะ ก็มีแต่สู้ๆเลยแหละเนาะ
โดย
เป็นแล้วก็อยากเซายากว่าซั่นซะ
โดย
อิหยังก็ล่ะ
อีพ่อก็มีโรคประจำตัวนำพ่อก็
โอ้พ่อใหม่นี่บ่
โดย
โดยเพิ่นเป็นหยังล่ะ
เพิ่นเป็นวินแล้วก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นยังบ่เซา
โอ
เพิ่น
้เป็นวิน
โดย
น่าสิเกี่ยวกับ ความดันอิหยังนี่บ่
โดย
โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นางมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินน้อ
ได้ แกงหน่อไม้แหล้ว
แกงหน่อไม้
โดย
โดยหน่อไม้ใหม่บ่
ใหม่แหละ ไปหา
โอ้ยแซ่บได้แกงหน่อไม้ เบิ่งคงคือสิหนาวเนาะล่ะเจ้าคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวนี่
ก็หนาวอยู่
<laughs> คือว่าแหละเนาะยังเป็นผู้แสดผู้สาวพี่น้องเอ้ย บ่คือแม่นายนภาเด้ไปทางใดพกเสื้อแขนยาวโลด <coughs> โดยเนาะทางแม่นายนภาเองก็ได้โอ้ได้ลมกับน้องเพิ่น เฮิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้นางสิไปไสบ่ล่ะ
บ่ได้ไป
มื้อนี้บ่ได้ไปเนาะพักผ่อนก่อนหนึ่งมื้อ โดย ก็มื้อนี้ก็เอื้อยก็สิได้เมือก่อนเด้อเนาะมื้อหน้ามื้อในก็สิแวะ
โดย
มาเยี่ยมมายาม มาหลิ้นนำใหม่ โดย สบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
โดยเนาะพี่น้อง น้องเพิ่นก็หน้าตาจบงามพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเคย มีผู้บ่าวผู้แพ้วยังบ่ทันเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนเนาะโดย สำหรับไผที่ว่าเห็นคลิปน้องแล้วถูกใจอยากโอ้อยากลมก็ทักเข้ามา โอ้มาลม กับทางน้องเพิ่นเบิ่งได้เนาะโดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้แม่นายนภาได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัว จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี